โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 มีเอกลักษณ์ในการส่งเสริมคุณธรรม โดยมุ่งเน้นการปลูกฝังอัตลักษณ์ มีสัมมาคารวะ ให้แก่นักเรียนทุกคน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความรับผิดชอบ และมีความเคารพต่อผู้อื่น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 155 คน มีบุคลากรจำนวน 15 คน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ใช้แนวทางบ้านโต้นโมเดล ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดในการพัฒนาและยกระดับการเรียนการสอน โดยมีองค์ประกอบดังนี้ สร้างทีมร่วมงาน สานสร้างกลยุทธ์ทักษะในศตวรรษที่ 21 สร้างความสำเร็จโดยใช้เทคโนโลยีการศึกษา ประเมินคุณค่าผู้เรียน แลกเปลี่ยนมุมมองจากผู้เกี่ยวข้อง ไม่บกพร่องการสร้างเครือข่ายทางการศึกษา จากการนำบ้านโต้นโมเดลมาใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ได้รับผลลัพธ์ที่โดดเด่น โดยโรงเรียนและครูได้รับรางวัลมากมายดังต่อไปนี้ ชนะเลิศครูดีในดวงใจ ตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา ตัวแทนประกวดต่อระดับคลัสเตอร์ 12 เหรียญทองระดับภาค โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาเทคโนโลยีด้านบริหารจัดการ สนับสนุนบุคลากร ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice OBEC Content Center เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สมควรได้รับรางวัล IQA Award ระดับชมเชยขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นสถานศึกษาต้นแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิทยาการคำนวณโคดดิ้ง ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยในระดับกลุ่มสถานศึกษา รวมทั้งหมด 40 รายการ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวม 9 รายการ โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มาปรับใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ผ่านบ้านโต้นโมเดล ทำให้ผู้เรียนได้เติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป